ซาลาแมนเดอร์คือสัตว์มีกระดูกสันหลังในกลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีรูปร่างคล้ายตะกรวดแต่ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน จุดเด่นของมันคือผิวหนังชุ่มชื้น ซึ่งต้องพึ่งน้ำหรือความชื้นตลอดเวลาเพื่อหายใจผ่านผิวหนัง ร่วมกับการใช้ปอดหรือเหงือกในบางชนิด ซาลาแมนเดอร์มีขาสี่ข้าง หางยาว และดวงตากลมโต มักพบในแถบอเมริกาเหนือ ยุโรป และเอเชีย โดยอาศัยอยู่ตามลำธาร ป่าเขาชื้น หรือบึงน้ำ ความน่าทึ่งคือ บางชนิดสามารถงอกอวัยวะที่สูญเสียไปได้ ทั้งขา หาง หรือแม้กระทั่งอวัยวะภายในบางส่วน นอกจากนี้ยังมีทั้งชนิดที่อยู่ในน้ำตลอดชีวิต และชนิดที่ขึ้นมาบนบกเมื่อโตเต็มวัย ด้วยรูปร่างที่คล้ายตะกรวด บวกกับความสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ จึงทำให้ซาลาแมนเดอร์เป็นหนึ่งในสัตว์ที่นักวิทยาศาสตร์สนใจศึกษาอย่างมาก และยังเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูและความอดทนในโลกธรรมชาติอีกด้วย